สวัสดีจ้า วันนี้เสียงหาย สวัสดี เอฟ ซี ค่ะ ทุกๆท่าน ทุกๆช่องนะคะ จากมาดามนีสตอรี่ค่ะ วันนี้ มาดามจะมาชวนทุกๆท่าน เอฟ ซี ไปทำบุญกัน กำลังเตรียมตัวจะไปวัด เป็นยังไงบ้าง เมื่อวานไม่ได้ขึ้น ทำคลิปเลย ไม่ค่อยสบาย อย่าลืมนะคะ เอฟ ซี จ๋าช่วยอุดหนุน ช่องทาง ให้มาดามด้วยนะคะ ขอให้มาดามช่วยกดไลค์กดแชร์ ให้มาดามได้ยอด ครบกดเนาะ ยังไม่ครบเลย เพิ่งได้สามร้อยกว่าท่านเอง ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านช่วยสนับสนุนมาดามด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้มาดามผ่านกดด้วย มาดามจะได้นั่งไลฟ์สดขายของ อย่าลืมผลิตภัณฑ์ รีอานะคะ เอฟ ซี ท่านใดสนใจก็ ติดต่อได้เลย ทางมาดามก็ได้ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง สี่ หรือ ทางรีอาก็ได้ค่ะ อยาก ชอบโปรไหนก็สั่งได้เลย ผ่านช่องมาดามนีสตอรี่นะคะ ขอให้ เอฟ ซี ช่วยสนับสนุนมาดามด้วยค่ะ วันนี้มาดามจะไปวัดไปทำบุญ ก็เข้ามาชวน เอฟ ซี ทุกทุกท่านไปทำบุญด้วยกันค่ะ ก็มาดามก็จะไปทุกวันพระ ไปกับคุณยายข้างบ้าน ก็ไปกันทุกวันพระค่ะ เดี๋ยวจะเอาบุญมาฝากท่าน เอฟ ซี ที่ไม่ได้ไปกันนะคะ บางคนก็ทำงานเนาะ ไม่มีเวลา ก็ ขอให้เราคิดดีทำดีก็ได้บุญแล้วค่ะ ขอให้ เอฟ ซี ช่วยสนับสนุนมาดามด้วยนะคะ รีอา Coffee รีอา ลิปโป้ รีอา คอลลาเจน รีอาไฟ ถ้า เอฟ ซี ชอบ สินค้าตัวไหนก็ ติดต่อทางรีอาได้ ขอให้ซื้อซื้อในนามของ มาดามสตอรี่ มาดามนีนะคะ มาดามนีสตอรี่ค่ะ ขอให้ เอฟ ซี ช่วยสนับสนุนมาดามด้วยนะคะ มาดามจะได้มีรายได้เนาะ ทุกวันนี้มาดามไม่มีรายได้เลย อยู่บ้านทำงานก็ไม่ไหววันนี้ไม่ค่อยสบายด้วยเสียงไม่ค่อยมี โอเค มาดามมาทักทายแล้วก็มาชวน เอฟ ซี ไปทำบุญกัน เจอกันคลิปหน้านะคะ สุดท้ายนี้มาดามขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เข้ามาชม แล้วก็มาเข้ามาติดตามให้มาดาม ขอให้ทุกๆท่านมีความสุขความเจริญ ขอให้รวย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 กันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ